หาเลย
ทำไมเราเข้ายังไง
แล้วกูต้องเข้ายังไงล่ะ
ไอ้กูไปทางนี้
อ๋อ
เออ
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 เออเอาเอา
เออไอตัวข้างหลังเอ้ยอะไรลูกไป
เฮ้ย เฟิร์สเอาหมุนลูกหมุนหมุน
อ้าวทำไมหมุนชนกันน่ะทำไมหมุนชนกันทำไมพี่แพทล่างคนบน
ยังไงกูเป็นกูล่างนะ
เออ
เออ
เออ เออ เออ
เดี๋ยวนะ
กูไปได้ยัง
ตัวอีตัวข้างหลังไม่ช่วยอะไร
เกะกะมาก
เขาแบบว่าเขาสายสวยวันนี้ขายสวยไหมอยากทำให้หนูขำได้ปะ
เกะกะมาก โห
โอ๊ยวันนี้มันเกิดเหรอเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบเก้าจ้ะแม่
ตายแล้วดู
แล้วเจอกันนะจ๊ะ
ดูไม่ออกเลยว่ายี่สิบ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดี
เก้า
บ๊ายบาย
ค่ะเจนนี่อะอะไรอะยูไปไหนยูอะ
คุณนึกว่าสามเก้า
อะ
ยูผัวพี่ไปไหนผัวพี่อะ
เลี้ยงลูกมีมีแต่บอดี้การ์ดยิวได้ไหมคนนั้นอะ
เลี้ยงลูก วิหน้าตา
อุ้ยอุ้ยแค่เห็นหนวดก็กุย อุ้ย
บัตรพูดภาษาไทยไหม
เป็นคนแคนาดา
อลิเตอร์
เขา cannot เขา cannot speak ไทยนะจ๊ะ
อ๋อแคนาดา Are you from Canada? เออ you wanna cannabis?
อะไรวะ
เขาต้องการบิดแคมป์
เฮ้ยเดี๋ยวก็โดนปิดกั้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยสวัสดีค่ะพี่ปุ้ยอุ้ยวันนี้มีแต่ตัวจึ้งๆเนาะ
สุด
พี่แพทพี่เฟิร์นพี่ปุ้ย
ๆเออ
แล้วก็ตัวพ่อพี่พีททองเจือใช่
เออ
เอ้ย
ส่วน มึงอะตัวอะไรตัวพ่อหน้าแม่มึงอะ ตัวแม่หน้าพ่อ
เป็นตัวแม่แต่หน้าพ่อ
อันนี้ตัวแม่เอ้ยอันนี้หน้าแม่ตัวอื่น
โอ้ย เรตติ้งมาไหมลูก
เลสซิ่งมาลูก
มานั่งกับนะเจน
ซิ่งเข้ามาไหมลูกมาเร็ว
มาลูก
มาไหม
มานั่งเร็ว
มามา
มานั่งเลย
เฮ้ย
กูเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กไงกูสอนตลอดเลยนะ
เนี่ยดูสิ
มึงสอนอะไรวะ
สอนเนี่ย
เดี๋ยวรอดูตอนโต
อุ้ย
มึงกูเลี้ยงตั้งแต่เด็กจริงๆก็จริงก็แม่ไปถ่ายรายการก็ให้
จริงเหรอ
ใช่
กูป้อนนมป้อนลูก
มีแววไหมมีแววแอล จี อย่างเงี้ยเหรอ
ได้หมดอันนี้พูดตรงๆเลยว่าได้หมดบอกลูกไปเลย
ไม่หมดเห็นไหมล่ะ
ไม่เออบ้านเจนนี่ก็ได้หมดจะเป็นทอมเป็นอะไรก็ได้ขอเป็นคนดีก็พอ
ว่าอะไรก็ได้ ได้หมด อุ้ยเธอเบื่อฉันเลย
แต่ว่าหนูอันนี้มีมีความชอบแบบนะบูมเหรอ
มีไหมไม่มี
ยังโอ้ยเขาเกลียดแบบมึงอ่ะ
ยังไม่รู้
เขาเกลียดแบบมึงเกลียดนะบูมไหม
ไม่แต่แต่แต่หมายถึงว่าอยู่ในสังคมนี้โตมาจะมีคุณภาพไงเพราะเจอหลากหลายเจอน้าเจอป้าเจออา
ใช่ เจอหลากหลาย ให้เจอหมด
ให้เจอหมด
ใช่
อืม
อืมขอบคุณพี่แพทค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณดีค่ะไม่ไม่กูขายของก่อนไงเออ
ขอบคุณค่ะปะเชิญจ้าลูกไป
<laughs> วันนี้ขายอะไรอ่ะ
เธอ ฉันก็ขายนี่ไงมัสคาร่าในตำนาน
โอ้ my god
โอ้ย
อะไรแหละกูเอาพูดตรงๆปะ
เออ
พูดแต่เรียกกันแต่มัสคาร่าเขียวมัสคาร่าเขียวเธอรู้ไหมว่ามันเป็นของใคร
ของใครอ่ะ
ของใคร
ของกู ไม่ใช่ไม่ใช่ของโอ
พี่เหรอ
ดี บี โอ
ของใครอ่ะเอามานั่งใกล้ๆค่ะ
ลูกค้ามองหน้า ของ โอดี บี โอ
เอ
เออ
ของ โอ ดีเขาขายมาสิบเก้าปีแล้ว
อ พี่แพทเข้ามาเลยเดี๋ยวเขาต้อง
เอา
อ่ะบ้าน
ปัดมัสคาร่า
แม่ไป
เออมันสิบเขาขายมาสิบเก้าปีแล้วคุณแม่รู้ปะเนี่ย
ไปจะได้ไปปัด อืมรู้อยู่
เฮ้ยนี่มันตัวดังนะ
ก็ตัวดังก็อยู่กันมาสิบเก้าปี
เออ
อ่ะคนกดแล้วยังไม่พูดโปร
ดังก็อยู่กันมาสิบเก้าปี
เออ
อ่ะคนกดแล้วยังไม่พูดโปรเลยอ่ะ
เออไปตรง
เข้า
หนึ่งแถมหนึ่งไง หนึ่งแถมหนึ่งนะคะคุณพี่
ปกติเท่าไหร่
เอาล่ะเอาล่ะ หยุดเต้นก่อนหยุดเต้นก่อนวันนี้มาของลูกค้าอันนี้ก็คือจะตั้งใจขาย
ปกติเท่าไหร่
อ่
โอเคไหม
เออ
าไม่ใช่ของตัวเอง
เออ ถ้าเป็นของตัวเองอ่ะก็คือไม่ขายก็คือจะเต้น
อ่ะงั้นงั้นยกกล้องสูงสูงพี่แพทจะได้ยืนขายแบบมี
อ่าแม่ยืน
มีเอ็น
energy
ขายมา
อ๋อเหรอคะ
ใช
แม่แม่จะได้เต็ม่ที่ค่ะแม่
ได
คุณพี่
้
ขายเลย
ค่ะก็คือเป็นอย่างนี้นะคะคุณแม่หนึ่งแถมหนึ่งคุณแม่เห็นสินค้าไหมคะ
ทางนี้พี่
อ๋อคุณแม่ขอโทษค่ะนี่ตรงไหนวะ
เออ
นี่คุณแม่หนึ่งแถมหนึ่ง
เออ
ราคาราคาเท่าไหร่คะ สองร้อยสี่สิบเก้าบาทได้หนึ่งแถมหนึ่งตกชิ้นละร้อยกว่าบาท
เฮ้ย หนูนึก อ่ะปัดให้ดูหน่อยพี่
อ้าวเธอจ๋าก็คือเธอรู้จักใช่ไหมคะมาสคาร่าเขียวพูดสิ
ปัสสาระเขียว
มาสคาร่าเขียวที่พวกหนูซื้อกันที่มันติดทนนะลูก
จ้ะ
ค่ะ
ทำไมทุกคนเขียนว่าได้สองร้อยสิบเก้าบาทหมดเลยอะ
มีคูปองค่ะห้านาทีเท่านั้น
ห้านาทีเท่านั้นคุณแม่
เอาเลยค่ะ
นี่ไงมาสคาร่าเขียวในตำนานนะคะเขาขายมาตั้งนานแล้วทีนี้ถ้าอยากจะรู้ว่าเอ้ยแล้วเราซื้อของแท้ไหมนี่ดูใต้ตรงนี้นะคะอันนี้คือแปลว่าของแท้และแน่นอนแบบนี้แต่ถ้าหนูไปซื้อแบบอุเบอุโบอะเนาะเนาะมันก็อาจจะไม่ใช่ของแท้
จ้ะ
ซื้อแบบอะไรนะ
อุเบอุโบก็คือเออถูกอะไรที่ถูกกว่านี้
อันนี้เขาชื่อแบรนด์อะไรเนี่ยภาษาเนี่ย
โอ ดี บี โอ ค่ะโอ
โอ ดี บี โอ
ดี บี โอ คุณแม่ค่ะนี่นะคะนี่ของอย่างนี้นะคะ
เฮ้ยมาของลูกค้าถ้าขายไม่ได้นี่อายนะ
เอ ลูกค้าไม่ได้คาดหวังเนาะ
อย่ากดดันอย่ากดดันกูก็ลูกค้าเหมือนกัน
ลูกค้าไม่ได้คาดหวังเนาะอันนี้พูดเลยเราพูดอ่าให้เป็นหลักฐานทางฟุตปรินไปเลยลูกค้า
เออ
คุณลูกค้า
พี่แพท
เลิศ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 
อุ้ยเลิศอ่ะ
อันนี้คือปัดมาแล้วรอบหนึ่งนะคุณแม่
ให้ให้หนูให้หนูทำฝั่งใหม่ให้ก่อนไหมพี่ปัดจะได้ปัดถูก
คุณแม่คะทำไมเวลาเราปัดมาสคาร่า
อันนี้มันอ่ะโอเคอ่ะถูกต้องแล้ว
เราต้องทำอย่างนี้เหรอ เพราะอะไรคะอันนี้คือหนูว่า
แล้วปากพี่เป็นไรนะพี่ปัดตาน่ะ
เพราะว่าหนูว่าเออต้องแต่เท้าและ
อุ้ย คาดหวังได้นะพี่สองหมื่นแล้ว
คุณแม่
อุ้ยคาดหวังได้
หนึ่งค่ะหนึ่ง
เอาวันนี้มีสองล้านอ่ะ
ไม่แน่ใจว่าคุณแม่เห็นไหมคะ
วันนี้โอ้โห
แม่เห็นขนตาหนูไหมคะ
พี่เข้าไปในกล้องก็ได้นะ
คุณแม่คะ
อุ้ยพี่ขนตายาวเลยอ่ะ
คุณแม่ คุณแม่ซื้อไหมคะ
<laughs> ลูกค้าถามว่าปัดขนจมูกได้ไหมคะ
ได้ค่ะคุณแม่เดี๋ยวจะลองทำให้อะไรอ่ะคุณแม่เราไม่ปัดขนจมูกนะคะเราปัดขนตาอ่ะนี่เดี๋ยวจะหาว่างุ้นงี้คุณแม่เห็นขนตาหนูไหมคะ
เออ
เห็น
แล้วที่สำคัญคือมันล้างออกได้คุณแม่บ้าบอที่สุดล้างออกง่ายแต่ติดทนยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณแม่
อุ้ยตะกร้าฮอตมากเลย
แล้วคุณแม่อย่าปัดเบิ้ลเยอะนะคะเคยวันหนึ่งปัดเบิ้ลเหมือนกันคุณแม่ยาวมาจนถึงริมฝีปากบนอุ้ยตกใจเลยยาวมาก
โอ้โห
เป็นการปัดที่แบบว่าเออขนตาล่างยาวถึงริมฝีปากบน
ปัดจากชุมพร
ยายเฟิร์นเข้าใจป้ายายเฟิร์น
ปัดจากชุมพรนี่เห็นถึงปัตตานี
คุณแม่ค่ะหนูปัดจากชุมพรอะไรอะคะนี่ล่าสุดหนูปัดจากพระรามสามนี่ล่าสุดคนปากเกร็ดทักบอกว่ามึงตัดขนตาเหรอนี่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่นี่ทักไปเลย
หนูใช้อันนี้ หนึ่งแถมหนึ่ง
เออ
อืม
อุ้ยคุณแม่กดซื้ออะไรกันเยอะแยะคุณแม่ไม่ต้องซื้อแล้วค่ะ
เออเออพลิกกล้องกลับพลิกกล้องกลับ
ว้ายเดี๋ยวลูกค้าเขาจะจ้างซ้ำคุณแม่หนูกลัว
อ้าย
เออ
อ้ายคุณแม่คะ
อ่ะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาจะจ้างซ้ำนะคะ
กูเอาไปเอากลัวกล้องไปไหน
อ่าคุณก็กลับกล้องไปเห็นเพื่อนบ้านเราเมื่อกี้ก็จะมีเห็นคุณเฟิร์นนะคะเห็นคุณปุ้ยนั่งขำกันนะคะ
เออเอามามานั่งได้แล้วพี่
อ่าดี อ่าคุณแม่คะอยู่ดีเขาก็ปรับกล้องลงนะคะคุณพี่
ทำอะไรกัน
หนึ่งแถมหนึ่ง
ไม่หนูอยากปัดดู
เฮียเฮ้ยไปส่งวันนี้ฉันขายลูกค้า
เออ
เอออันนี้นะคะคุณแม่หนึ่งแถมหนึ่งมาสคาร่าเขียวในตำนานคุณแม่กดเลย
อืม
เฮียเฮ้ยวันนี้ไม่ฮีฮา วันนี้คือเราจะต้องอันนี้ก่อนเฮ้ยเนี่ย
เออ
นี่นี่ขนาดบูมนะคะบูมบูมก็ปัดนะคะ
ค่ะ โอเค
งงมากยาวไปจนถึงขนหน้าแข้งอันนี้บูมปัดถึงขนหน้าแข้งเลยเหรอลูกเหรอ
บูมลองปัด
ใช่แม่
เฮีย เฮ้ยวันนี้เราขายมาสคาร่าก่อน
เอาแม่เถือะนี่
ใช่ มาคาร่าของอะไรคะเฮีย
โอดีเฮีย โอ ดี บี โอ ค่ะคุณแม่
อุ้ยขายดีขายดี
บูมบูมปกติพี่แพทไม่มีขนตาล่างนะเว้ยอันนี้คือปัด ทำปากดีๆทำปากดีๆ
มึง มึงก็น้องแต่พี่แพทเหมือนกันนะนี่
ทำปากดีๆเออเออ
เออ
บางคนน่ะปัดขนคิ้วด้วยนะ
ค่ะ
บางคนเอาไปปัดขนคิ้วเฮีย เดี๋ยวนะคะ คุณแม่หนึ่งเฮีย เฮ้ยหยุดส่งก่อนซื้อ คุณค่ะหยุดขำคุณกดขำได้แต่คุณต้องกดซื้อค่ะ
อุ้ยออเดอร์พุ่งมากลูกค้าเร็วๆนะอีกสองนาทีนะ
ออเดอร์พุ่งมาก หนึ่งแถมหนึ่ง
อีกสองนาทีค่ะ
โทษนะหนูหนูนั่งทำอะไรลูก หนูไม่หนึ่งแถมหนึ่งหนูไม่สองแถมหนึ่งเออหนูหน่อยสิลูกอ่ะอ่ะหนูหน่อยอุ้ยนี่คุณพี่เขาปัดเห็นไหมคุณพี่เขาปัดอ๋อเขาพยายามทำปากนิ่งนะคะนี่เออเขาพยายามทำเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
อันหนึ่งแถมหนึ่ง อีนี่มันทำได้หมดใส่
อุ้ยพี่แพท
เห็นไหมล่ะ
อุ้ย
เห็นไหมล่ะ
ในนี้ปัดแบบว่าเบาๆนะนี่ยังไม่ได้ตั้งใจนะ
อืมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเห็นไหมล่ะ หนึ่งแถมหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่งคุณพี่ คุณพี่คะ
อุ้ยดี
มาสคาร่าเขียวตัวนี้ใครไม่มีคือโอ้โหมันจะตกยุคตกสมัยกันไปเปล่าๆ
อืม
ถ้าคุณพี่รู้สึกว่าเอออยากปัดไล่ขนตาเหมือนยายแพท
อืม
หนึ่งแถมหนึ่งวันนี้ท่องเอาไว้แม่ สวยมากคนคนไหนคะเฮีย
เฮีย
อุ้ยเลสที่ห้าด้วยลูกเพราะว่าไม่หมวกมันติดหนูนะลูก
ช่วยช่วย
เออหนูเวลาหนูหมวกขึ้นหน้าหนูปุ๊บหนูต้องพูดอะไรคะ อ้าเก่งมากลูกพูดอย่างนั้นเลยใช่ เออ
สายพระเอกไม่ตลกเออ
ไม่เป็นไร
เอ้
เออ
สาย
ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พระเอก
เขาเป็นสายพระเอกเขาไม่ตลกหรอ
ไม่เป็นไร อ่าเร็วเร็วเร็วค่ะรีบจิ้มเล
ใครยังไม่จิ้มรีบจิ้มเลยนะคะ
ย
อ่ะ
หนึ่งแถมหนึ่งเมื่อกี้แม่เห็นนะมีใครมีคูปอง
อืม
ใครแอบมีคูปองสองร้อยสิบเก้าบาทรีบกด
อืม
ได้สองอันใช้ไปเลยสองปีถึงไหมวะ
อืม
ยังไม่มี
ยังไม่มี
วันนี้วันเกิดเธอเหรอ
ใช่
โอ้ยเท่าไหร่แล้วนะลูก
ยี่สิบเก้าค่ะ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าแล้วดูสิโอ้ยตายแล วเป็นสาวแล้วอะ
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย
เต็ม หาผู้ชายถูกใจ มันไม่ร้องอะไรกูร้องอย่างนั้นเออ
เวลาหมดแล้วขออีกขออีกสองร้อยออเดอร์สุดท้าย
เวลาหมดแล้วเหรอ เอางี้ให้เท่าไหร่พี่พูดออกไปพี่พูดออกไปค่ะ
สองร้อยออเดอร์สุดท้าย
สองร้อยออเดอร์สุดท้ายค่ะใครไม่กดก็คือหาผู้ชายทำไมกูร้องเพลงเพี้ยนวะ
ถูกใจ มีมี อ่ะ
ไม่เป็นดาราแล้ว
สองร้อยออเดอร์สุดท้ายหนึ่งแถมหนึ่งในราคาที่ขึ้นอยู่นะคะ
ราคาที่ขึ้นอยู่ใครได้เท่าไหร่พิมพ์มาขิงกันหน่อยสิ
ปัดคิ้วได้เอาขอปัดคิ้วให้ดูหน่อย
ปัดคิ้วได้ ไหนเธอจะปัดคิ้วเหรออ่ะลูกลูกหน่อยลูกค้า ปัดคิ้วได้เธอเห็นไหมล่ะ
อุ้ยขึ้นมาแล้ว
เห็นไหมล่ะ อุ้ยคุณแม่คิ้วเขาโอ้ยคุณแม่อย่าปัดค่ะคิ้วตั้งโอ้คุณแม่ค่ะโอ้คิ้วตั้งมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พี่แป๊ะจะปัดคิ้วไหม
คิ้วกูน้ำตาลนะให้กูปัดคิ้วดำอ่ะเนี่ยแต่วันนี้ก็คือปัดคิ้วน้ำตาลมา
เออก็ปัดคิ้วดำเติมไป
แล้วก็ส่งมาว่าอะไร
ปัดคิ้วเอ
ไหนปัดสิ และคิ้วน้ำตาลที่กูปัดมาเพื่อ
อ อ่าอีกร้อยร้อยออเดอร์สุดท้ายนะ
คุณแม่คะ
เช้าอดหมดโปรพี่แพทนะคะหนึ่งแถมหนึ่ง
เออ
อ่ะ
นะ
ทุกคนสามารถชาร่าเขียวในตำนานนะคะ
อ่า ก็คือคิ้วดำสองเส้นหน้า
พี่แพทสวยมาก
อ่าก็คือมองไม่เห็นด้วยไม่มีกระจก
สวยที่สุดเลยไม่ได้ปลอมนะ
อ่าตอนนี้ก็คือยังไง
ไม่ได้ปลอมนะสวยจริง
สองเส้นหน้า
ค่ะ
อืมมีคนดูขึ้นเลยพอเป็นหน้าพี่
อืม
เอ ไอ มันจับว่ะ
อืม
อืมดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เคลียร์คิ้วเส้นหน้ากูก่อนตอนเนี้ย อ่ะ
พี่แพทน่ารักลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะหนึ่งแถมหนึ่งตอนนี้เวลาหมดแล้วให้อีกร้อยออเดอร์สุดท้ายนะค
อ่ะ นี่
เย้อีกหนึ่งร้อยเดอร์
ะ
หนึ่งร้อยออเดอร์
สุดท้ายค่ะ
ไอ้กล้องนี้มันอะไรวะ
ทำไมอ่ะพี่
พี่รู้สึกว่าคิ้วคิ้วพี่อยู่ตรงไหนอะ
<coughs> หนูกลับกล้องพี่หู จะได้เห็นแบบว่า
อ่า สวย จริงไหมลูกนี่ไม่เชื่อเดี๋ยวดูนะคะเล็บเปิดเปิดคิ้วขึ้นค่ะลูก
เออ เออค่ะ
ตายเออช่วยแม่ทำงานช่วยแม่ทำงาน
นี่นะคะ อ่ะหนู
เป็นแม่ทำงาน
ช่วยแม่ทำงานช่วยแม่ทำงาน
มองกล้องลูกคุณพี่ดูนะคะมองหนูมองกล้องลูก
เออ
เออเราไม่
ปัดตาปัดตาบนต้องมองล่างเลส
ใช่อ่ะปัดตาบนเรามองแล้วอะไรอ่ะปัดคิ้ว
บูมนั่งลงให้เห็นหน้ามึงด้วย
เออปัดคิ้วโอเค
เดี๋ยวเป็นเด็ก
อันนี้นะลูกนะ
เออ
นี่นะ
เออ
ว้ายตั้ง อ้า
มีลูกคนเดียวใช้ลูกคุ้มว่ะ
โอ้ยคุณพี่ ตั้งมากคุณพี่ดูสิคะ อย่าให้ปัดเยอะกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวขนคิ้วเขาจะยาวจนถึงนี่น่ะ
เออ
ตีนตีนผมชั้นบนคุณแม่
โอ้
คุณแม่ซื้อไหมคะหนึ่งแถมหนึ่ง
เออออเดอร์โอ้ยตอนนี้แสนแตกแล้
เออ
ว
คุณแม่
เลสใช้วันเว้นวันให้เลสพูด
ไหนพูดลิเลสใช้ทุกวันหนึ่งสองสาม
ไม่พูดไม่พูดต้องจ่ายเพิ่ม
เออ
เออหนึ่งสองสาม
เอ
เออซาร่าใช้
อ่
อ
แบบใช้แบบซึมๆหน่อย
า
ใช้แบบซึมๆเออเออเลสใช้ทุกวันเออ
ใช้แบบแม่บังคับใช้ ได้ใช้ทุกวัน
เออซึมๆ
เลสใช้ทุกแล้วไม่ต้องห่วงนะคะหัวแปรงเขานะคะมันก็คือเป็นหัวแปรง
พี่ว่ามันไกลหน้าพี่เกินไปปะ
อันนี้เขาเรียกว่าใกล้ค่ะลูก อันนี้ก็คืออีกนิดนึงก็เห็นขี้มูกแล้วค่ะ อู้แต่ละอีดอกอีนี่สวยจังเลยอ่ะ
เอ้ยขนตาสวยมาก
ขนตาสวยขออนุญาตนะคะ แบบ
ค่ะ
คือเราก็ไม่ได้เป็นคนสวยเราขอหนีบผมปลอมแป๊บนึงนะคะโทษที
เออ
คุณพี่
เฮ้ยแต่วันนี้ขนตาพี่ดูดุ้งนะ
ขออนุญาตหนีบผมปลอมนิดนึง
โอ้ยแล้วพี่มาแกะอะไรตรงนี้
ก็ผมมันหลุดเอาคุณพี่หนูสวยละโอเคมาเริ่มเลยค่ะหนึ่งแถมหนึ่งค่ะคนรู้หมดเลย
เขาก็รู้เลยอ่ะจริง
ผมมัน คุณพี่คะหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ
เอาห้าสิบออเดอร์สุดท้าย
ฮีฮ่าทำไมหน้าใกล้จังเลยอะ
ซูมออกไหมเอ
โอ้ยคุณพี่คะนี่ค่ะ
อ
เลสหนึ่งแถมหนึ่งพูดสิ
เอ
เก่งมากหนึ่งแถมหนึ่งครับ
อ
เป็นหนึ่งแถมหนึ่งที่เบาไหม
หนึ่งแถมฮีฮ่าหยุดส่งก่อนหนึ่งสองสามหนึ่ง
เอ
เออคุณพี่คะหนึ่งแถมหนึ่งขอบคุณที่ซื้อสินค้าแพทสวยจังฮีฮอฮีฮอฮีฮอ
อเก่งมาก เออตอนพี่เฟิร์นมาส่งยี่ห้าหน่อยนะอยากฟังพี่เฟิร์นยี่ห้า
คุณขาหนึ่งแถมหนึ่ง โอ้ยพี่เฟิร์นพี่เฟิร์นฮีห้า
เดี๋ยวตั้งใจฮีเลยอ่ะ
เลิศเออ
เฮ้ย
หนึ่งแถมหนึ่งได้กี่อีกอีกกี่ออเดอร์คะ
ได้อีกสามสิบออเดอร์สุดท้าย
สามสิบออเดอร์สุดท้าย
จ้ะ
หัวฟูจังเลยอ่ะหนึ่งแถมหนึ่งนะคะอันนี้มันก็จะเป็นอะไรที่แบบเป็นตำนานมากนะคะคุณพี่
อืม
อ่ะ
เธอจะไปอยู่กรุงเฮ้ยเร็วจังเลยค่ะคุณแม่คุณแม่คะคุณแม่เฮ้ยคุณแม่คะวันนี้หนูมาขายมาสคาร่าคุณแม่วันนี้หนูมาขายมาสคาร่าซึ่งคุณแม่หนูไม่ได้ขายลำโพงเนาะแล้วก็
เออวันนั้นเจ้าของแบรนด์ลำโพงมาบอกอยากคิดคิดถึงพี่แพร
คิดถึงเลยก็คือลำโพงเข้า
เออ
ตอนนี้ที่บ้านมีลำโพง
ไอ้ป่ะเออจะเออ
หยุด
ชินแล้วเหรอลูก
โทษนะหนูเอาพูดตรงๆกับพี่ที่เขาดูอยู่ตอนนี้หนูโอเคกับแม่ไหมลูก หนูโอเคกับแม่ไหมลูกหนูชินหรือยังที่แม่เป็นอย่างนี้แต่ว่าจริงๆที่บ้านอ่ะแม่ไม่ได้เป็นอย่างนี้ใช่ปะ
แม่
แม่ก็เป็นบ้านแม่ก็เป็นไปไหนไปไหนแม่ก็
แล้วก็ไปด้วยยูโกอยู่อย่างนี้นะคะคุณแม่เลสมองงงไม่หนูชอบใช้ติดทนเรื่องจริงหนึ่งแถมหนึ่ง
เออ
คุณแม่มันหนึ่งแถมหนึ่งวันนี้เอาพูดตรงนี้นะเกิดใครเคยเจอมาสคาร่าเขียวในตำนานแล้วถูกกว่านี้แพทบอกได้เลยว่าลอมปูมที่แปลว่าปลอมเก่งมากค่ะ
อืม
อ่า
ขอบคุณค่ะซึ่งวันนี้นะคะเป็นหนึ่งแถมอีกหนึ่ง
สิบออเดอร์สุดท้าย
สิบออเดอร์สุดท้ายคุณเขาเขาให้ก็คือขายสิบออเดอร์สุดท้ายนะคะ
ได้
เลสบอกชินแล้วถูกต้อง
ช้าอดหมดโปรนะ
อยากจะให้คุณแม่ปัดขนตาพร้อมเต้นเออหนูกลัวว่าไอ้ตัวนี้จะเข้าตาหนูอะนะคะหนูขอเต้นแบบไม่ต้องปัดไปเลยดีกว่าให้
เออ
เอ
มันจบ
อ่า
อ
ซึ่งวันนี้หนึ่งแถมหนึ่งคุณพี่ลองพิมพ์กันเข้ามาได้ไหมคุณพี่ได้เท่าไหร่
ซื้อแล้วค่ะจากเด็กพระรามสาม
ว้ายเด็กพระรามสามเก่งมากลูกทำถูกใจแม่มากเอ้ยไม่เสียเกีย ที่กูอยู่พระรามสาม
เออ
ขอบคุณค่ะ คุณแม่
ห้าออเดอร์สุดท้าย
ห้าออเดอร์สวยพี่พีไปไหน ก็คือเมียอยู่นี่ก็คือต้องมีผัวตลอดบางทีเราก็ไม่ต้อง
เออพ่อไปไหนอะวันเนี้ย
ไล่ออกไปข้างนอกค่ะ เพราะว่าคนในบ้านเราเยอะ
โอ้ยเอ็นดูพ่อ
โอ้ยเปล่าว่ามีแคนาดานั่งตรงนี้ <laughs> เออ ไม่อยากก็ speak English กันค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะหนึ่งแถมหนึ่งหนูกดได้สองหนึ่งเก้ารีบกดเลยค่ะ
ครึ่งออเดอร์สุดท้าย
ครึ่งออเดอร์เขาให้หนูครึ่งออเดอร์มันเป็นยังไงไว้ครึ่งออเดอร์ คุณพี่หนึ่งได้อีกหนึ่งใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะคุณแม่
ค่ะอ่ะพี่แพทสรุปโปรให้หน่อย
สรุปเลยนะคะหนึ่งแถมหนึ่งวันนี้นะคะหนึ่งแถมหนึ่งราคาเหลือเท่าไหร่นะคะสองร้อยสี่สิบเท่าไหร่ ช่างมันเถอะหนูได้สองร้อยสิบเก้าบาทหนูกดค่ะ หนูไม่ต้องฟังค่ะ
เออ
ราคาลูกค้าเขาจะสามร้อยแปดสิบอะไร หนูขาสองร้อยสิบเก้าบาทหนูกดกันได้หนึ่งแถมหนึ่งกดค่ะร้านแตกค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะหนึ่งแถมหนึ่ง
แกมาจนแกทำเป็นหมดแล้ว
เออหนึ่งแถมหนึ่งคุณแม่เห็นอันนี้ใช่ไหมคะมาสคาร่าเขียวในตำนาน
เออ
ถ้าสมมติว่ามั่นใจให้ซื้อในไลฟ์ของคุณจอนอที่แปลว่าเจนนี่
อ่า สมมติว่าใครมาไม่ทันไลฟ์แล้วพรุ่งนี้เห็นคลิปยังได้ราคานี้ไหม
อย่างนี้ ถ้าพรุ่งนี้เห็นคลิปได้ราคานี้ไหมคะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ไม่ได้เขายกมือไหว้ลูกค้ายกมือไหว้แล้ว ลูกค้าบอกไม่ได้ ลูกค้ายกมือไหว้อยู่ข้างหลัง เออ
เผื่อลูกค้ามาเห็นพรุ่งนี้
ได้ไหมคะ อ่า
อ๋อ ต่อที่ TikTok ของ โอ ดี บีโอ
ใช่ต่อที่อ่า TikTok is the best application in the world is very application ค่ะ
เออ
ก็คือต่อได้ เลย
The best application อะไร in the world
Oh we are is the best application in the world
เขาบอกว่าตอนนี้กันน้ำออกไหมคะ
กันน้ำออกค่ะ แล้วก็กันอะไรอ่ะ
โทษค่ะ
กันน้ำเฉยๆ แต่เวลาล้างหรือเวลาเช็ดอะ
เออ
you when you clean นะ your eye นะ โอ้ it's so smooth smooth เลย not too hard to clean
เออ
เออแคนาดานั่งนี่เนี่ยแคนาดา
เออ
Yes, I can speak English.
อ่า
I can speak very well.
อดัมอดัมกันน้ำคืออะไรอ่ะ water water
Really? Water waterproof.
waterproof เออ thank you
I can speak English. Yes, I can speak really well. Oh my god, yes, I can speak. เห็นไหมฝรั่งชมนะจ๊ะ ฝรั่งบอกว่า yes, you can speak English ใช่ อันนี้มาสคาร่ากูขายตั้งนานถามว่ามาสคาร่าของอะไร เริ่มเลยปะล่ะ
เออ เริ่มใหม่เหรอ
โอ ดีบีโอ ค่ะคุณลูกค้า อันนี้ โอ ดี บีโอนะคะ
โอเควันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็คือก็คือเสร็จ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ก็คือกูไปเลยอย่างงี้
ไปเลย
ไม่อยู่อีกค่ะ
อ๋อ ช่วยช่วย
ช่วยอีกค่ะ
เอ
ไปต่อค่ะ
อพี่เพชรน่ารัก มีแต่คนคิดถึงพี่
มาลูกมาลูก
อ๋อช่วยช่วยทางบ้านเหรอ
ใช
ฮะ
่
ใช่ นี่นี่นี่วันนี้วันเกิดหนู
จ๋า
ไอ้ผมอันนี้มันไม่ค่อยอยู่เลยอ่ะเธอ
ยังไงดีอ่ะฉันจะช่วยเธอยังไง
เฮ้ย พวก hairpiece พวกวิกเข้าได้นะ เราไม่เคยขายนะ
จริงเธอลอง
เออ
แล้วบูมใส่ทุกวันน่ะ
สิ
ใช่วิกใส่ทุกวันอ่ะ
บูมอันเนี้ยมันเลิศมาก
วิกอะไรอย่างเงี้ยจ้างได้นะคะ
เธอ
มา
เธอ
อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรคะ
นี่ไงเพราะเขารู้ว่าผมพี่เสีย
อาเขารู้ นอกจากสันดานเสียแล้วผมยังเสียอีกนะคะตอนนี้
เอาแม่ขยับมา
อุ้ยอันนี้น่าใช้มาก
แม่นั่งตรงไหนอ่ะ
อ่ะลูกคะ ลูกอ่ะลูกไปพักได้หนูเหนื่อยมามากละ
ไปลูกไปไปไป
ดังทั้งไลฟ์สิบยี่สิบนาทีหนูเหนื่อยมามากละ ถ้าหนูเหนื่อยหนูพักลูก
อันนี้พี่ช่วยทางบ้านเหรอ
มาเลยอันนี้นะคะจะเป็นกระปุกนะคะใครที่แบบรู้สึกว่าผมเสีย ใช่
ของพี่เองเหรออ๋อ
มาหนูก็รวบให้พี่หมดแหละค่ะไม่ต้องห่วง ว้าถูกต้องค่ะรวบทีเดียวเลย
เลิศ
เห็นไหมคะอ่ะคุณขาตัวนี้ใครมีปัญหาผมคุณแม่
ยังไง
กระปุกโคตรใหญ่กระปุกใหญ่มากใหญ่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 มากๆคุณแม่
อ่ะราคาราคาค่ะ
ตัวนี้มีสามสุดราคาเท่าไหร่คุณพี่พูด
ห้ามเกินสองร้อย
ร้อยเก้าเก้าหรอ
เดิม สองร้อยเก้าสิบห้า นะคะให้ราคาพิเศษแค่หนึ่งร้อย
เดิมสองร้อยเก้าสิบห้า
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ไม่เคยให้ใครมาก่อน
หมายถึงกระปุกละ
ใช่ค่ะ
กระปุกละใหญ่เท่าหน้าคุณแพทกับคุณเจนนี่เหลือร้อยเก้าเก้า
ให้ร้อยเก้าเก้าแต่ลูกค้าได้ร้อยหกเก้าค่ะ วันนั้นน่ะที่พี่แจ็คกี้มาเขามาโชว์ในไลฟ์เลยนะ
ลัด ใช่
และของเรื่องของคุณแจ็คกี้ คุณพี่ อ่ะฟังอันนั้นคือเรื่องของคุณแจ็คกี้อันนี้ชื่ออะไร
แพทณปภา
แพท
คนละคน
อ่า
อุ๊ยอันนี้กินอะไรพี่
อุ๊ยอันนี้หอมมาก
อันนี้เหมือนอาหารเลย
ไหน
ไม่เหมือนอะโวคา
อะโวคาโด
อะโวคาโดคาโดคาโด
เลิศเออมาคาเด้อคาเด้อคาเด้อค่ะ
เออแต่ละสูตรไม่เหมือนกันอันนี้สำหรับอันนี้หอมอันนี้หอมมากอันนี้หอมที่สุด
อุ้ยอันนี้ก็ดี อันนี้หอมมากอันนี้ผัวชอบแน่
อันนี้นี่นะอันนี้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของความแห้งเสียมันเป็นทรีทเมนต์เนาะย้ำนะแม่กระปุกใหญ่มากกระปุกใหญ่แบบไอ้บ้าเอ้ยใช้ใช้กี่เดือนก็ไม่รู้
สี่ร้อยกรัมอ่ะ
เพิ่มความตื่นเต้นเพิ่มความตื่นเต้น
สี่ร้อยกรัม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทใช้ได้เท่าไหร่นะ
ร้อยหกเก้า
ร้อยหกเก้าคุณพระถ้าไม่กดคือเสียใจแล้ว
ใช่
ถ้าไม่กดคือเสียใจแล้ว
ทำไมต้องใช้ล่ะ
หนึ่งใครที่ทำผมบ่อยๆผมเสียผมทำสีใช้เถอะผมมันจะได้มีน้ำหนักและแพทขอบอกทริคอย่างหนึ่งได้ปะ
ได้ได้
บางคนโอ้โหมาร์กตั้งแต่หนังหัวมาร์กตั้งแต่หนังหัวสรุปก็คือหัวมันหัวแบบหัวเปิงแล้วก็บอกว่าอะไรเอ้ยอีนี่ไม่ดี
เออ
ของไม่เลิศ
เออ
หนูขาเขามาร์กตรงนี้ค่ะ
ปลายผม
ตรงนี้ปลายผมลงมานะคะ
เออ
มีทั้งหมดสามสีแต่เมื่อกี้เราเคาะกันแล้วใครที่ชอบความติดทนและหอมมากๆหรอเธอไม่ชอบพีชหรอ
หนูชอบเขียว ชอบทั้งคู่แต่ชอบพี่พีททองเจือแต่ไม่ได้ชอบพีทนี้อ่า
เขียวหอมกว่า
เขียวหอมกว่าหอมละมุน
หนู
ใช่
ตัว
หนู
แม่
เขียวเนี่ยเหมาะสำหรับคน
เขียวหอม
คนที่มีปัญหาเรื่องของแบบผมแห้ง
เออ
ผมแห้งมากๆตัวเนี้ยจะมีอะโวคาโด
จ้ะ
เออ
ส่วนตัวนี้ใครที่แบบว่ารู้สึกว่าอยากให้ผมหอม
เออ
ติดทนและผมเสียทำสีมาแพทแนะนำสองสีไม่ม่วงก็ไม่ม่วงก็ส้ม
อืม
มันส้มไหมหรือชมพูวะ
ชมพูแต่เจนนี่
ชมพู
ไม่ม่วงก็ชมพูชมพูส่วนม่วงเนี่ยก็คือมันจะช่วยเรื่องของใครที่แบบว่าทำสีด้วยและหนึ่งมันป้องกันแสง
ชอบเขียวนะ อันนี้บอกก่อน
ยู วี
อืม
อืม
คุณแม่เราต้องดูแลผมอย่างของแพทแพทใช้เขียวทำไมรู้
ทำไม
แพทพี่แพทเป็นคนอาบน้ำสระผมทุกวัน
ค่ะแม่
แล้วไดร์ผมทุกวัน
อาบน้ำทุกวันเลยเหรอ
พี่แพทอาบน้ำทุกวันอาจจะดูไม่ออกว่าอ๋อคนอย่างนี้คืออาบน้ำทุกวันเหรอ
เออ
แม่หนูอาบน้ำสระผมทุกวันเพราะมีความเชื่อว่าเราออกมาข้างนอกแล้วผมเราอะเจอฝุ่น
อืม
อืม
แล้วเราจะเอาหัวเราไปนอนอะก็เลยชอบอาบน้ำสระผมแล้วนี่มันก็ไดร์ผมทุกวันใช่ไหมคุณพี่
อืม
เออ
หนูอาจจะใช้ตัวนี้คุณพี่จะใช้อาทิตย์ละครั้งก็ได้หรือวันเว้นวันก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้ทุกวันแล้วกระปุกใหญ่มากเหลือร้อยเก้าเก้าป่ะ
อืม อืม
ร้อยเก้าเก้าจากสองร้อยกว่าบาทป่ะ
ใช่
เหลือร้อยเก้าเก้าป่ะตอนนี้เหลือร้อยหกเก้าป่ะ
ต้องรีบนะ ใช่
เธอเอาไปใช้เลยฉันว่าอยู่ประมาณสามเดือนก็ไม่หมดอะอะ
ต้องรีบต้องรีบนะ
ร้อยเก้าเก้าเหลือร้อยหกเก้า
อันนี้ของแบรนด์บี เอส ซี Hair
ของ บีเอส ซี คุณแม่ค่ะ บี เอส ซี Hair Care
Smoothie Treatment
บี เอส ซี Hair Care ซึ่งบอกเลยว่าเขาไม่ได้ทำรถบ่อยๆ
โอ
อืม
เขาไม่ได้ทำรถบ่อยๆคุณแม่
้ ขายดีนะ
ปกติรถไหม
ปกติไม่
ไม่ให้ด้วย
ใช่ค่ะไม่เคยลดลดลดเกินนี้เลย
คุณเจนนี่
ที่นี่ที่เดียว
คุณเจนนี่
ที่นี่ที่เดียวเทศกาลเจนนี่
ก็คือถ้าไม่ใช่มหากรรมเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็คือ
เทศกาล
เออ
เทศกาล
มหกรรมก็มา
มหกรรมจะเรียกมหกรรม จะเรียกเหรอจะเรียกมหกรรมเลยอ่ะ
เอออุ้ยขายแล้วมาแล้วยอดแตกแล้ว
เอาเธอซื้อเอางี้เธอเป็น feel แบบว่าซื้อไปเฉยๆก็ได้
จ้ะ
อ่ะก็คือถ้าตัดสินใจยากคือร้อยหกเก้าเธอซื้อเฉยๆเลย
เออ
เออ
จะใช้ไม่ใช้คือเป็นสิทธิส่วนบุคคล
อ่า
เออ
แต่ซื้อเหอะ
เอา
ซื้อเลยมีทั้งหมดสามสูตรคุณแม่คุณแม่คะมีทั้งหมดสามสูตรนะคะคุณแม่คะ
อุ้ยตะกร้าฮอตแล้
ว้ายคุณแม่อย่าฮอตอย่าฮอตมันร้อน
ว
อย่าฮอต คุณแม่คะ
อย่าฮอตมันร้อน
อย่าฮอตมันร้อนเลย
โอเคโอเคไปได้ละ
อุ้ยอีเฟิร์นอีเฟิร์น
เจ็ดถึงสิบเอ็ดมีพี่ปะเนี่ย
อย่าฮอตมันร้อน
ทำไมเธอจะเอาฉันมาเธอก็พูดฉันมาให้เธอฉันมาช่วยอยู่แล้ว
ก็มาสิเจ็ดถึงสิบเอ็ดแจกบ้านอ่ะให้บ้านตั้งสี่ล้านห้า
เธอจะบ้าเหรอ
หนูโพสต์ไปแล้ว
เธอโพสไปแล้ว
สี่ล้านห้า
ฉันมีสิทธิ์ปะล่ะ
อ่าทุกคนมีสิทธิ์ยกเว้นคนในทีมงานเจนนี่
อ่าฉันไม่ใช่ทีมงานเธอเธอตัดฉันออกไปได้เลย
เออทุกออเดอร์ทุกออเดอร์
<laughs> ทุกออเดอร์มีสิทธิ์ลุ้นอุ้ยจริงเหรอเธองั้นเธอกดเถอะเขาแจกบ้าน
ใช่ แต่ไม่ใช่วันนี้
แต่มันไม่ใช่วันนี้แต่จะได้แหละถูกไหมเออเธอซื้อก่อน
เออได้
อืม
คือตอนนี้ตะกร้าขึ้นฮอตแล้ว
อ่ะเร็วๆเร็วๆอีกสาม
จ้ะ
ร้อนแล้วตอนนี้
นาทีอีกสามนาที
ร้อนละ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 
ร้อนแล้ว ร้อนแล้วแล้วหลังจากฉันนะเดี๋ยวจะเจอใคร คุณเฟิร์น
อืม
คุณเฟิร์นลูกของคุณจตุรงค์
แล้วเติมปากรอละ
เออ
คุณเฟิร์นแล้วก็เจออีกคนนึง
ใครคะ
เมียคุณกวิน
คุณปุ้ย
เออ
คุณปุ้ย
แม่คุณกบิน
แม่เป็นเมียและแม่
อ่ะ
มีกลับทุกวันเช้า
เออ
เป็นผู้หญิงที่มีลูกสองเหมือนแบบไม่เคยมีลูกมาก่อนงงมาก
เย็น
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ตัวเล็กมากเล็กตัวเนี้ย
โอ้โหยุงปะเนี่ย
เล็กมาก นี่
อ่
แทน
ย
ว
แคนาดาหนึ่งเดียวแย่ง
ว่าแล้ว
yeah
กันกี่คน
วันนี้แคนาดาเราฮอตมาก
รับโจทย์ของเราฮอตมาก
แคนาดาหนึ่งเดียวแย่งกันสามคนสี่คนจ้ะ
ฮะ บริการหนูเหรอ
ยิวกับหนู
ช่วยด้วยจ้ะ
you you เป็นบริการเหรอ ว้าว oh my god อ้าวอยากมีบอดี้การ์ด oh my god
สวัสดี ค่ะ จะเป็นแค่นี้
เขาชื่ออดัม
เป็นแค่บอดี้การ์ด
เขาชื่ออดัม
อุ้ยอาดามอันนี้อาขาว
อ่า
อันนี้อาดามอันนี้อาขาวอยากดูปะว้ายอาขาวผัวไม่อยู่ด้วยเลิศว่ะว้ายเพราะว่า คุณแม่ คุณแม่กดเลยยังคุณแม่มานั่งฟังหนูเมาเรื่องผู้ชายอะค่ะหนึ่งสองสามตัวนี้ปกติสองร้อยกว่าบาท
เออ
อ่า
สองร้อยกว่าย้ำนะคะว่าแบรนด์นี้ไม่ใช่แบรนด์แบบอาอุเปเป๋นะไม่ใช่แบรนด์แบบอุ้ยอุตุไปตีนะคะ
เออ อ่า
แต่มันคือ
แก้วคำจุกแก่
ไม่ใช่เป็นแบบแบรนด์แบบนั้น ไม่ใช่เป็นแบรนด์อ้าแบรนด์อะไร อันนี้คือเป็น
แก
บี เอส ซี Hair Hair เป็นของ บี เอส ซีเป็นแบรนด์
อืม
บี เอส ซี หนูเชื่อใจกันได้
เออ
เรารู้จักแบรนด์ บี เอส ซี ตั้งแต่ตัวเราเท่านี้เลย
อืม
เออไป
ตัวเราเท่านี้เลย
ไปสรรหาคำกันมาจากไหนนะพวกพี่นะ
นอน
ถูก
อะไรประกำจุแก่พี่
นอนป่ะใช่ป่ะ
ใช่นี่เราเราเห็นตั้งแต่ตัวเท่านี้เลย
อะไร
เอ้ยทำไมตัวเล็กอ่ะ
นอน
นั่นไง
เออ ถ้าตัวตัวเท่านี้
เอ้ยเอ้ยทำไมตัวไม่เส้นสูงเลย
นั่ง
คุกเข่า
น่ะ
เออตัวเท่านี้
เอ้ยขอโอนตังมาสองพันดิ
ยืน
แล้วจะให้ส่งมุกให้โอนตังมาก่อนดิ
นั่งบนตู้เย็นนะ
เออ
เฮ้ยบางทีเราตัวจะมากินป่ะ
ได้โอเคโอเค
เออ เออ เธอคุณพี่ขาจากกระปุกละสองร้อยกว่าบาทวันนี้แพทลดให้เหลือร้อยเก้าสิบเก้า
จ้า เออ
แต่แพทรู้สึกได้ว่าทุกคนมีคูปองอะไรสักอย่างเหลือร้อยหกสิบ
ถูก
เออ
เก้าบาท
ว้า
เหลือร้อยหกสิบเก้าทีนี้สามสูตรเลือกยังไงดีวะไอ้แพท คืออย่างนี้
โอ้โห
ถ้าอย่างนี้นะแพทจะบอกให้นะว่าสามสูตรเลือกยังไงดีวะแพทหนึ่งใครผมเสียแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยในชีวิตคือไม่รู้ว่าจะต้องอะไร สูตรสีเขียวเรา confirm ว่าใช้ได้ทุกวัน
อ่ะ ใช่แล้วอันเนี้ยผมพี่แพทคือผมจริงทุกเส้น
โอ้โห
อ่าเป็นผมจริง
ใช่ เพราะว่าวันนี้คือ
แม่อย่าจับแยมได้ไหมคะเดี๋ยวผมจริงหนูจะมา
ผมจริงทุกเส้น
ผม
เออ
เลยเหรอ
ผมเขาแบบว่า
ใช่
ใช่เป็น
สวยนะ
ผมจริงทุกเส้นเลยเหรอ
ใช่
ผมจริงแม่อย่าจับแรงค่ะเดี๋ยวผมจริงหลุด
ใช
แม่คะเป็นผมจริงทุกเส้นเลยทุกคนบอกอ่ะผมจริงที่อะไรหยิกไม่เท่ากัน
่
แล้วแต่
เออคน
อ่ะ
เออ
เราผมมันจะเหมือนกันไปหมดทุกเส้นมันเป็นไปไม่ได้
คุณแม่ อ่ะคุณแม่เมื่อกี้ผมจริงคุณแม่อยู่ตรงนี้ทำไมผมจริงคุณแม่ไหล แล้วแต่
ความลื่นไหล
อ่า
อ่ะ
ความลื่นไหล
ความลื่นไหล อ่ะอย่าใช้เยอะนะ
เออ
ถ้าเราใช้เยอะปุ๊บ
แล้วถ้ากูไลฟ์นะแล้วไม่มานั่งส่งมุกให้กูตรงนี้
ถ้าใช้เยอะผมเราจะลื่นไหล
เออ
อ่ะ
ขออีกร้อยออเดอร์สุดท้า
ร้อยออเดอร์สุดท้าย
จ้
ย
เอาอย่างนี้แพทง่ายๆนะ
า
อืม
มาร์กตั้งแต่ตรงนี้ นี่นี่ตรงนี้ลงมา อย่าเอาทรีทเมนต์มาร์กผมครีมนวดมาร์กตั้งแต่โคนผม ชีวิตหนูจะหาไม่เลย
อ่ะมาแค่ปลายประหยัดประหยัดด้วยประหยัดด้วย
มันหัวมันจะมันมาร์กแค่ปลาย มาร์กเอาไว้ขยี้ขยี้ทิ้งไว้นับหนึ่ง แค่นั้นเราล้างได้เลย
อ่ะ
แม่
คนอะไรมักหนึ่งวิ
เพราะมันดีมากมันเข้มข้น
เออ
อ่า
เออ
คุณแม่ นับหนึ่ง
พี่แบ๊กผัวมาพี่
Yeah.
พี่การบอก วี ไอ พีหน่อย
ผัวมาพี่เอาไงเดีย
วี ไอ พีทักมา
ใครหนูเป็นใครลูก
วี ไอพี
หนูคือใครคะ
คนขับรถครับ
อ่ะเห็นไหมคะ
อ๋ออันนี้ driver ไม่ใช่ผัว
อ๋อแล้วคนขับรถก็ดิวแคนาดาได้
No,
driver
ดิ
yes, my driver.
อ่า
อ่ะ อ่ะ he's my driver. So
Roommate ครับ roommate
oh, you are? No, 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 you my driver. นี่อ่ะอดัม you know อ่ะอดัมเป็นบริการด
เออ
Yeah, cannot speak Thai นะ He can speak a little bit. He come from like, like Canada. เออ Where you come from? Where you come from?
ไทยแลนด์
เฮ้ย ไปเป็น driver ที่อื่นไป พี่ขาหนึ่งกระปุกเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทหนึ่งกระปุกคือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทจากปกติ
จ้า
สองร้อย กว่าบาทวันนี้นะคะ
อืม
แพท แพทณปภาผมแท้ผมจริงขออนุญาตขาย หนึ่งร้อยหกสิบเก้า
เออ
บาท
ห้าสิบออเดอร์สุดท้าย
ห้าสิบ ออเดอร์สุดท้าย you you ก็ wash your hair, you wash your hair.
เข้าอยู่เข้าอยู่ ตอนแรก
After that you แบบ you do something around here and you นับ one to ten and then you wash off. Yeah, I can speak ไหม Oh my god, I can speak a lot of that language เลย คุณแม่คะสูตรสีเขียวคือผมแห้ง ผมแห้ง
เออ
ผมเสีย แต่ถ้าผมเสียมากๆ คุณแม่หนูแนะนำสูตรสีม่วง แต่ถ้าใครบอกว่าหนูอยากเป็นแบบราพันเซล
เออ
แม่นางผมหอมหนูแนะนำกลิ่นพีช
อืม ไม่แล้วพี่ทำขนาดเนี้ย พี่เฟิร์นเขาจะขนาดไหนอะ
ผมบางมึงปลูกผมก่อน
พี่แพทเล่นไปขนาดเนี้ย
โอ้ยมึง
พี่เฟิร์นจะยังไงอะเออ
เฟิร์นจะขนาดไหนเหรอ มีข้าวอะไรให้กินไหมบ้านเจนนี่อะหิวชิบหายเลยตอนนี้
เฟิร์น เออเค
เอ้ยน้องทอดน้องน้องทอดมัน
เอฟซี
เออไม่ต้องละไม่ต้องละพี่เลี้ยงลูกชิ้นของพี่ปุ้ยละ
ให้แขกหน่อย ไม่หนูมีทอดมันให้ค่ะ
มีทอดมัน
มีข้าวนะ
เอาวันนี้หมดเวลานะคะ
หมดเวลาแล้วเหรอคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
โอเค
ไม่หมดก็ได้แต่พี่ดูที่นั่งอยู่
หมดเวลาแล้วเหรอเอาใครคนต่อไปอ่ะ
อ่ะทางบ้านสองตัวแล้วก็คนต่อไป
ทางบ้านก่อนเหรอพี่เฟิร์นเข้า
ทางบ้านเหรอ ทางบ้านกี่ตัว
ได้
สอง
แล้วก็เดี๋ยวเป็นพี่เฟิร์นเหรอ
อ่า
อ๋อโอเคอะทางบ้านมาค่ะ ทางบ้าน
บ้านใครอ่ะ
ไม่รู้บ้านใครเอามาก่อนมาทางบ้าน
อุ้ยโอ้โหชีวิต
อันนี้อันนี้ของพี่แพทเหรอ
มึงร้อยหกสิบเก้าบาท
มาช่วยขาย
ใช่มา